สิบ อันดับจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของมวลมนุษยชาติ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้เราจะมาดูการจัดอันดับจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของมวลมนุษยชาติกัน ตั้งแต่ยุคอารยธรรมโบราณจนถึงยุคปัจจุบัน อาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ทั้งในด้านการปกครอง การเติบโต ความกว้างใหญ่ของอาณาจักร สมบัติมากมายมหาศาล อีกทั้งมรดกทางวัฒนธรรมที่แข็งแกร่งที่ทำให้คนในยุคหลังได้พบเห็น ได้ศึกษาเรียนรู้ประวัติศาสตร์และนำไปปรับใช้ให้มันดีขึ้นในอนาคต เรามานับถอยหลัง สิบ อันดับจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ มาเริ่มกันได้เลย อันดับที่ สิบ จักรวรรดิออตโตมัน จักรวรรดิออตโตมันดำรงอยู่มานานกว่า หกร้อย ปี ตั้งแต่ปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า ถึงปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง เป็นหนึ่งในจักรวรรดิที่ทรงอำนาจและยั่งยืนที่สุดแห่งหนึ่งในประวัติศาสตร์ จักรวรรดิออตโตมันที่สร้างขึ้นโดยชนเผ่าเติร์กในอนาโตเลีย ในช่วงยุครุ่งเรืองของจักรวรรดิออตโตมันมีอำนาจครอบคลุมยุโรปตะวันออกเฉียงใต้ เอเชียตะวันตก และแอฟริกาเหนือ ควบคุมเส้นทางการค้าสำคัญสำคัญ และมีอิทธิพลต่อการเมือง วัฒนธรรม และศาสนาของโลก ภายใต้การนำของสุลต่านสุไลมานผู้ยิ่งใหญ่ จักรวรรดิออตโตมันประสบความสำเร็จทางการทหารและวัฒนธรรมอย่างมาก รวมถึงการสร้างสิ่งมหัศจรรย์ทางสถาปัตยกรรมมากมายเช่น มัสยิดสีน้ำเงิน ระบบกฎหมาย และการบริหารของออตโตมันได้รับการพัฒนาอย่างก้าวหน้ามากในสมัยนั้น และอิทธิพลของจักรวรรดิยังคงปรากฏให้เห็นในปัจจุบันในภูมิภาคต่างๆที่เคยปกครองเช่น ตุรกี อิรัก ซีเรีย อิสราเอล และอียิปต์ แอฟริกาเหนือไปทางตะวันตกไกลถึงแอลจีเรีย อันดับที่ เก้า จักรวรรดิสเปน จักรวรรดิสเปนเป็นหนึ่งในจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่และทรงอำนาจที่สุดในประวัติศาสตร์ ครองอำนาจตั้งแต่ปลายศตวรรษที่ สิบห้า จนถึงต้นศตวรรษที่ สิบเก้า ในช่วงรุ่งเรืองจักรวรรดิสเปนปกครองดินแดนอันกว้างใหญ่ไพศาลทั่วทั้งทวีปยุโรป ทวีปอเมริกา ทวีปเอเชีย และทวีปแอฟริกา ทำให้จักรวรรดิสเปนมั่งคั่งและมีอิทธิพลไปทั่วโลก จักรวรรดิสเปนขยายอำนาจด้วยการสำรวจและการตั้งอาณานิคม ยุคทองของจักรวรรดิสเปนเริ่มต้นขึ้นเมื่อคริสโตเฟอร์โคลัมบัสออกเดินทางสำรวจโลกใหม่ในปี หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง และนำไปสู่การที่จักรวรรดิสเปนเข้าครอบครองดินแดนส่วนใหญ่ในโลกใหม่ นักสำรวจชาวสเปนเช่นเอนันกอเตส และฟรานซิสโกปิซาโร พิชิตอารยธรรมอันยิ่งใหญ่อย่างแอสเท็กและอินคา อิทธิพลของจักรวรรดิสเปนมีอิทธิพลต่อวัฒนธรรม ภาษา และศาสนาในภูมิภาคต่างๆ มากมาย โดยเฉพาะในละตินอเมริกา ซึ่งภาษาสเปนยังคงเป็นภาษาหลักจนถึงปัจจุบัน แต่อย่างไรก็ตามการขยายตัวที่มากเกินไปของจักรวรรดิสเปน ทั้งการทำสงครามและการบริหารจัดการที่เกินอำนาจควบคุม ในที่สุดก็ทำให้จักรวรรดิสเปนเสื่อมถอยลงไปเรื่อยๆ อันดับที่ แปด จักรวรรดิไบแซนไทน์ เป็นจักรวรรดิที่สืบเนื่องมาจากจักรวรรดิโรมันทางตะวันออกเดิม ดำรงอยู่เป็นเวลานานกว่า หนึ่งพัน ปีตั้งแต่ปีคริสต์ศักราช สามร้อยสามสิบ ถึงคริสต์ศักราช หนึ่งพันสี่ ร้อยห้าสิบสาม มีอิทธิพลอย่างมากเหนือทะเลเมดิเตอร์เรเนียน จักรวรรดิไบแซนไทน์ยังคงรักษากฎหมาย วัฒนธรรม และศิลปะของโรมันเอาไว้เป็นจำนวนมาก ขณะเดียวกันก็มีส่วนสนับสนุนศาสนาคริสต์นิกายออร์โธดอกซ์อีกด้วย จักรวรรดิไบแซนไทน์ขึ้นชื่อในเรื่องการมีระบบราชการที่ซับซ้อน และนวัตกรรมทางการทหารที่ทันสมัยและความสำเร็จทางสถาปัตยกรรมอันน่าทึ่งเช่นฮาเกียโซเฟีย มีบทบาทสำคัญในการกำหนดประวัติศาสตร์ยุโรปและตะวันออกกลาง แม้จะต้องเผชิญกับสงครามและความท้าทายมาหลายศตวรรษ แต่จักรวรรดิไบแซนไทน์ก็ยังคงเป็นสะพานเชื่อมทางวัฒนธรรมและเศรษฐกิจระหว่างตะวันออกและตะวันตก จนกระทั่งพ่ายแพ้สงครามต่อเติร์กออตโตมันในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสาม จักรพรรดิที่โด่งดังที่สุดของจักรวรรดิไบแซนไทน์คือจัสติเนียน เป็นที่รู้จักจากการสร้างฮาเกียโซเฟียและการรวบรวมกฎหมายโรมัน ซึ่งมีอิทธิพลต่อระบบกฎหมายมาหลายศตวรรษ อันดับที่ เจ็ด จักรวรรดิเปอร์เซีย จักรวรรดิเปอร์เซียโดยเฉพาะจักรวรรดิอะคีเมนิด ห้าร้อยห้าสิบถึงสามร้อยสามสิบ ปีก่อนคริสตกาล เป็นหนึ่งในจักรวรรดิที่ทรงอำนาจที่สุดในโลกยุคโบราณ ซึ่งก่อตั้งโดยไซรัสมหาราชในปี ห้าร้อยห้าสิบ ก่อนคริสตกาล จักรวรรดิเปอร์เซียมีอาณาเขตครอบคลุมทอดยาวสามทวีปจากคาบสมุทรบอลข่านไปจนถึงหุบเขาสินธุ จักรวรรดิเปอร์เซียมีชื่อเสียงโด่งดังเรื่องการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพสูงมาก มีความหลากหลายทางวัฒนธรรม และมีโครงสร้างพื้นฐานบ้านเมืองที่ทันสมัยมากในยุคนั้นเช่น ระบบถนนหลวงและระบบไปรษณีย์ ภายใต้การนำของผู้นำอย่างดาริอัสที่หนึ่งและเซอร์ซีส จักรวรรดิเปอร์เซียได้สร้างระบบการปกครองที่เป็นหนึ่งเดียวและส่งเสริมการค้า กฎหมาย การปกครอง และวัฒนธรรม แม้ว่าสุดท้ายจะตกอยู่ภายใต้การปกครองของอเล็กซานเดอร์มหาราชใน สามร้อยสามสิบ ปีก่อนคริสตกาลก็ตาม มรดกทางวัฒนธรรมยังคงส่งผลต่อภูมิภาคนี้ในปัจจุบันอย่างเช่น อียิปต์ อิหร่าน ตุรกี และอินเดียบางส่วน อันดับที่ หก ราชวงศ์ฮั่นของจีน เป็นราชวงศ์ที่มีอิทธิพลมากที่สุดและยืนยาวที่สุดราชวงศ์หนึ่งของประเทศจีน ซึ่งปกครองจีนตั้งแต่ สองร้อยหก ปีก่อนคริสตกาลจนถึง สองร้อยยี่สิบ ปีหลังคริสตกาล ซึ่งถือเป็นยุคทองของอารยธรรมจีน ภายใต้การปกครองของราชวงศ์ฮั่น จีนได้ขยายดินแดนของตนจนครอบคลุมพื้นที่ส่วนใหญ่ในปัจจุบันของจีนและพื้นที่อื่นๆโดยรอบ และยกลัทธิขงจื้อให้เป็นปรัชญาของรัฐ และก่อตั้งระบบราชการรวมอำนาจที่กลายเป็นต้นแบบสำหรับราชวงศ์ในอนาคตอีกด้วย จีนในยุคราชวงศ์ฮั่นเป็นยุคที่เทคโนโลยี วัฒนธรรม และการค้ามีความก้าวหน้าอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งผ่านเส้นทางสายไหม ซึ่งเชื่อมโยงจีนกับตะวันตกที่อำนวยความสะดวกในการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมจนถึงทุกวันนี้ นวัตกรรมต่างๆในยุคนั้นเช่น กระดาษและเครื่องวัดแผ่นดินไหวได้รับการพัฒนาในช่วงเวลานี้ อิทธิพลของราชวงศ์ฮั่นที่มีต่อเอกลักษณ์และการปกครองของจีนนั้นลึกซึ้งมากจนกระทั่งทุกวันนี้ กลุ่มชาติพันธุ์ส่วนใหญ่ในจีนยังคงถูกเรียกว่าชาวจีนฮั่นกันอยู่เลย อันดับที่ ห้า จักรวรรดิอเล็กซานเดอร์มหาราช จักรวรรดิของอเล็กซานเดอร์มหาราชเริ่มต้นเมื่อ สามร้อยยี่สิบสี่ จนถึง สามร้อยยี่สิบสาม ปีก่อนคริสตกาล เป็นหนึ่งในจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่และน่าทึ่งที่สุดในประวัติศาสตร์ ก่อตั้งขึ้นจากการพิชิตดินแดนหลายครั้งของอเล็กซานเดอร์กษัตริย์แห่งมาซิโดเนีย อเล็กซานเดอร์เริ่มต้นขยายอาณาจักรของตนอย่างรวดเร็วโดยเอาชนะจักรวรรดิเปอร์เซียที่แข็งแกร่งและแผ่ขยายการปกครองไปทั่วกรีก อียิปต์ ตะวันออกกลาง อินเดียและสร้างอาณาจักรที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกยุคโบราณ แม้จะมีระยะเวลาสั้น แต่จักรวรรดิของเขาก็กว้างใหญ่ไพศาล โดยทอดยาวจากกรีกไปจนถึงชายแดนอินเดีย การพิชิตดินแดนของอเล็กซานเดอร์ทำให้วัฒนธรรม ภาษา และแนวคิดของกรีกแพร่หลายไปทั่วภูมิภาคเหล่านี้ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เรียกว่ายุคเฮลเลนิสติก แม้ว่าจักรวรรดิของเขาจะล่มสลายหลังจากที่เขาเสียชีวิตในปี สามร้อยยี่สิบสาม ก่อนคริสตกาล แต่อิทธิพลของเขาได้เปลี่ยนโฉมโลกในยุคโบราณได้มากที่สุดยุคหนึ่งเลยทีเดียว อันดับที่ สี่ จักรวรรดิโรมัน จักรวรรดิโรมันเป็นหนึ่งในจักรวรรดิที่มีชื่อเสียงที่สุดในประวัติศาสตร์ ที่มีทั้งความทรงอำนาจและปกครองได้ยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ จักรวรรดิโรมันเริ่มต้นขึ้นในปี ยี่สิบเจ็ด ก่อนคริสตกาลด้วยการขึ้นครองอำนาจของจักรพรรดิออกัสตัส และดำรงอยู่จนกระทั่งจักรวรรดิโรมันตะวันตกล่มสลายในปีคริสต์ศักราช สี่ร้อยเจ็ดสิบหก ในทางตะวันตก ส่วนในทางตะวันออกจักรวรรดิโรมันได้คงอยู่จนถึงปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ในอำนาจการปกครองของจักรวรรดิไบแซนไทน์ในช่วงรุ่งเรืองจักรวรรดิโรมันควบคุมพื้นที่ส่วนใหญ่ในยุโรป แอฟริกาเหนือ และตะวันออกกลาง อิทธิพลของจักรวรรดิโรมันที่มีต่อกฎหมาย การเมือง ภาษา วิศวกรรม และสถาปัตยกรรมนั้นไม่มีใครเทียบได้ โครงสร้างพื้นฐานขั้นสูงของกรุงโรมรวมถึงถนน ท่อส่งน้ำ และอาคารอนุสรณ์สถานต่างๆ เช่น โคลอสเซียม ซึ่งถือเป็นสิ่งก่อสร้างที่แสดงความยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์ จักรวรรดิโรมันมีบทบาทสำคัญในการเผยแผ่ศาสนาคริสต์ แม้ว่าจักรวรรดิโรมันจะล่มสลายแต่มรดกของจักรวรรดิโรมันยังคงดำรงอยู่ในอารยธรรมตะวันตกจนถึงปัจจุบันนี้ อันดับที่ สาม จักรวรรดิอังกฤษ จักรวรรดิอังกฤษรุ่งเรืองสูงสุดในศตวรรษที่ สิบเก้า และต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ เป็นจักรวรรดิที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ครอบคลุมพื้นที่ประมาณหนึ่งในสี่ของโลกหรือครอบคลุมดินแดนในทุกทวีปที่มีผู้อยู่อาศัย จักรวรรดิอังกฤษมีชื่อเสียงโด่งดังมากจากวลีที่ว่า เป็นจักรวรรดิที่ดวงอาทิตย์ไม่เคยตกดิน อาณานิคมของอังกฤษครอบคลุมแอฟริกา เอเชีย อเมริกา และแปซิฟิกเช่น อินเดีย บางส่วนของแอฟริกา อเมริกา ออสเตรเลีย และเกาะต่างๆ จักรวรรดิอังกฤษมีบทบาทสำคัญในการค้าโลก การเมือง การแพร่กระจายภาษาอังกฤษ และอิทธิพลทางวัฒนธรรมของอังกฤษ แม้ว่าจะได้สร้างโครงสร้างพื้นฐานและการปกครองให้กับหลายภูมิภาค แต่จักรวรรดิอังกฤษยังถูกวิพากษ์วิจารณ์ถึงการแสวงประโยชน์จากการล่าอาณานิคม และผลกระทบต่อชนพื้นเมืองอีกด้วย จักรวรรดิอังกฤษเสื่อมถอยลงหลังจากสงครามโลกครั้งที่สอง นำไปสู่การปลดแอกของอาณานิคมที่อยู่ภายใต้การควบคุมของจักรวรรดิอังกฤษและการขึ้นสู่อำนาจของเครือจักรภพ อันดับที่สองจักรวรรดิรัสเซีย เริ่มก่อตั้งในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด และคงอยู่จนกระทั่งเกิดการปฏิวัติรัสเซียในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด เป็นหนึ่งในจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์โลก ครอบคลุมสามทวีปได้แก่ทวีปยุโรป เอเชีย และอเมริกาเหนือ จักรวรรดิรัสเซียมีบทบาทสำคัญในการเมืองยุโรปและขยายตัวผ่านความพยายามของผู้ปกครองเช่น จักรพรรดิปีเตอร์มหาราชและแคทเธอรีนมหาราช จักรวรรดิรัสเซียมีบทบาทสำคัญในการเมือง วัฒนธรรม ศิลปะ วิทยาศาสตร์ กิจการทหารของยุโรป และภูมิรัฐศาสตร์ระดับโลก ดินแดนอันกว้างใหญ่ของจักรวรรดิรัสเซียประกอบด้วยวัฒนธรรมและกลุ่มชาติพันธุ์ที่หลากหลาย ตั้งแต่ยุโรปตะวันออกไปจนถึงไซบีเรียและ阿拉สกา แม้จะมีกำลังทหารที่แข็งแกร่งและทรัพยากรมากมาย แต่จักรวรรดิรัสเซียก็ยังต้องดิ้นรนกับความไม่สงบภายใน นำไปสู่การล่มสลายในช่วงการปฏิวัติรัสเซียในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด ซึ่งปูทางไปสู่การก่อตั้งสหภาพโซเวียต อิทธิพลของจักรวรรดิรัสเซียยังคงดำเนินต่อไปในรัสเซียยุคใหม่ อันดับที่หนึ่งได้แก่จักรวรรดิมองโกล จักรวรรดิมองโกลซึ่งก่อตั้งโดยเจงกิสข่านในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันสองร้อยหก จนถึงปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันสามร้อยหกสิบแปด เป็นจักรวรรดิที่มีแผ่นดินที่ต่อเนื่องกันที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์โลก ครอบคลุมพื้นที่ตั้งแต่ทวีปยุโรปไปจนถึงทวีปเอเชีย ครอบคลุมดินแดนอันกว้างใหญ่ตั้งแต่จีนไปจนถึงยุโรปตะวันออกกว้างไปจนถึงบางส่วนของตะวันออกกลางและรัสเซีย ชาวมองโกลมีชื่อเสียงในเรื่องกองทหารม้าที่มีความแข็งแกร่งดุดันและทักษะสูง มีความชำนาญในการใช้กลยุทธ์ทางการทหารที่สร้างสรรค์และหลากหลายในการพิชิตดินแดนที่โหดร้ายและทรหด นักรบชาวมองโกลขึ้นชื่อเรื่องความโหดเหี้ยมในสนามรบมาก แต่ก็ขึ้นชื่อในเรื่องการยอมรับวัฒนธรรมและศาสนาที่แตกต่างกันของชาวเมืองพื้นถิ่นดั้งเดิมด้วย ไม่เพียงแต่รบเก่งเท่านั้น จักรวรรดิมองโกลยังค้าขายเก่ง ส่งเสริมการค้าทั้งกับภายในและภายนอก การแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรม และการทูตตลอดเส้นทางสายไหมอีกด้วย ภายใต้การนำของผู้นำอย่างกุบไลข่านได้ส่งเสริมให้เกิดช่วงเวลาแห่งสันติภาพที่เรียกว่า Pax Mongolica เพื่ออำนวยความสะดวกต่อการขนส่งสินค้า เผยแพร่แนวคิดและวัฒนธรรม และเทคโนโลยีระหว่างตะวันออกและตะวันตกอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนอีกด้วย และนี่คือ สิบ อันดับจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของมวลมนุษยชาติ จักรวรรดิใดที่ทำให้เพื่อนๆประหลาดใจมากที่สุดในความยิ่งใหญ่ทางอารยธรรมและวัฒนธรรม คอมเมนต์บอกเราได้ในช่องแสดงความคิดเห็นด้านล่างได้เลยค่ะ หากเพื่อนๆชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดการรับชมคลิปจัดอันดับของเราในครั้งต่อไป ขอบคุณที่รับชม แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ